มาเฮ็ดกับข้าวอยู่กรุงเทพครับ กำลังสินึ่งปลาพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนึ่งปลา กำลังเฮ็ดแจ่วครับ อื้อ นึ่งปลา ชีวิตกรุงเทพครับ มาใช้ชีวิตกรุงเทพวันหยุด โดนโดนเฮ็ดแนวกินกินครับ ใส่ไปจักหน่วยล่ะ สองหน่วย นี่นะครับชีวิตกรุงเทพ อันนี้นึ่งปลาทับทิมครับ เออ นี่กินน้อง เฮ้ย เบิดเท่านั้น จะแซ่บขนาด กินกันสองคนครับ วันหยุดห้องเช่าห้องน้อยๆ กำลังสิตำแจ่วครับ ซิมเบิ่งนำแหน่
น้ำน้อยโพดบักพริกบักหลาย
ใส่น้ำปลาอีกติล่ะ โอ้ย ให้ใช้หลายแท้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ <laughs> แม่ครัวครับ แม่บ้าน แน่นอนอีหลีว่ะ ใกล้สิสุกแล้วครับนึ่งปลา เดี๋ยวจั่งไปท่าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเด้อครับเด้อ ให้กินนำกันครับ ตำแจ่วแล้วนะครับ เรามาชิมกันครับ แจ่ว สูตรไทยทำ
อืมใช่ทำ
ก็คนไทยตัวทำ ซิมมาเนี่ย เอามาซิมมาเนี่ย มาพี่น้องซิมแจ่วอ่ะ
เดี๋ยวไป
อืม แซ่บแซ่บ
เอาถ้วยมา
แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว นี่ปลาทับทิมมื้อนี้ ห้องเช่าห้องน้อยๆ โอ้ได้ซื้อผักชีมาใส่นำ
อืม
<laughs> ลืม บ่แม่นลืมดอก หวานได้ใส่น้อยเลยบ่ซื้อ อ๋อ พี่น้องตำ
บักพริกหน่วยเท่าบาน
ตำแจ่ว
เอาละครับสิเอา
ไป นี่ครับแต่ปลาสุกแล้วครับ บาดเนี่ย สุกแล้วครับพี่น้อง นึ่งปลาทับทิม โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดครับ หอมหอม ผักอีตู่วันสิละลายไปเลยมึงเนี่ย โอ้ พี่น้องมากินปลานำกันเด้อครับเด้อ พู้นตาแซ่บขนาดเลย เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งผักทั้งเห็ด ครับเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนเอาออกมาแต่งกินครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนึ่งปลา นึ่งปลา นึ่งปลา วิถีกรุงเทพ มันคือบ้านเราครับ มากินนึ่งปลาแซ่บๆครับพี่น้อง อยู่กับแฟนสองคน มื้อนี้ก็กินนึ่งปลา ตำแจ่วพี่น้อง
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
อื
ช่วงหน้าอยู่กับเบรกกันต่อครับ
ม แซ่บๆครับแซ่บๆ อืม
ยิ่งใหญ่ตามคำเรียกร้อง ยิ่งช็อปยิ่งลด
ข้าวเหนียว
สี่ร้อย บาท ลดทันที สามสิบ บาท ช็อป เจ็ดร้อย บาท ลดทันที หกสิบ บาท
จั่งใดนึ่งปลา หมักคราวเดียว
หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รีบ
อืม
วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ใหม่ Oppo Reno เจ็ด แซด ห้าจี
อืม ครับพี่น้องครับ
เรียบหรู
มาพี่น้องมาครับกินข้าวนำกัน อยากกินข้าวครับ ถ่ายบรรยากาศกินนึ่งปลา
ที่โดดเด่นได้ทั้งภาพ พร้อม Portrait Retouching
อืม
คุณดูดีกว่าที่เคย
ขออนุญาตครับ มากินข้าวกันพี่น้อง
Reno เจ็ด Series ห้าจี The